สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกเกมที่ สิบสี่ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่นครราชสีมาวันนี้ก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะชลบุรีไป หนึ่งศูนย์ จากจอร์แดนเมอร์เล่ ขอนแก่นยูไนเต็ดเสมอกับโปลิศเทโรไป ศูนย์ศูนย์ ลำปางแพ้ให้กับลำพูนไป หนึ่งสอง เกมนี้เนี่ยเจ้าบ้านนำไปก่อนด้วยนะจากจักราวุธสงมา ก่อนที่ทีมเยือนครับยิงแซง สอง ลูกรวดจากโมฮัมเหม็ดออสมานครับยิง สอง ลูกไปเลย ส่วนราชบุรีวันนี้ก็เปิดบ้านถล่ม บีจี ปทุมไป สามศูนย์ ฮะได้ประตูจากสิทธิโชคกันหนูเหมาไปสองฮะแล้วก็อีกหนึ่งลูกมาจากจิรวัฒน์ทองแสงพราว นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยบุรีรัมย์นำไปจ่าฝูงที่ สามสิบหก คะแนน อันดับสองราชบุรีมี ยี่สิบเก้า อันดับสามกับสี่เป็นชลบุรีกับแบงคอกมีทีมละ ยี่สิบเจ็ด อันดับห้าก็เชียงรายเก็บไป ยี่สิบสาม คะแนน ในขณะที่โซนท้ายตารางครับ อันดับ สิบสาม และก็ สิบสี่ เป็นขอนแก่นกับลำพูนมีทีมละสิบ อันดับ สิบห้า หนองบัวมี เก้า แล้วก็บ๊วยเป็นลำปางที่เก็บไป แปด มาต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นดานิโลจากชลบุรีที่ซัดไป สิบ ประตู เลยเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ สิบห้า วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกาก็จะมีบุรีรัมย์เปิดบ้านเจอราชบุรีแล้วก็ชลบุรีพบกับประจวบ วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกามีเมืองทองเจอกับแบงคอกแล้วก็ บีจี พบกับเชียงราย วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาลำพูนพบกับสุโขทัย หนองบัวเจอกับขอนแก่น ประจวบเปิดบ้านเจอลำปาง แล้วก็โปลิศเทโรพบกับนครราชสีมา